เจริญพรครับ บางทีเราก็มีอะไร ครบสมบูรณ์หมด <coughs> มีอะไรที่พร้อมหมดแต่ว่า ถึงวัยบางคนก็30 ปี อายุ20 ปี30 ปีก็ โรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ทำงานไม่มีเวลา ทำงานเยอะจริงๆก็ได้เงินมากๆแต่ว่าถึงวัยที่มันความเสื่อมขึ้น หรือว่า เราเขาที่มีกรรม ที่ไปรักษาโรงพยาบาล <coughs> เป็นโรคอย่างหนึ่ง ก็เกิดโรคอย่างหนึ่งขึ้นมาจากการรักษาก็มี สุดท้ายสามีภรรยาคู่หนึ่ง ก็เลยวางงานยกงานให้ร้านก็เลย ออกไปท่องเที่ยวชีวิตที่ผ่านมา ถึงอายุ50 ปีไม่เคยได้ไปไหนเลยติดงาน ตลอด ที่ก็มีอะไรที่พร้อมแล้ว ลูกศิษย์บางคนมีพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าสังขารร่างกายมันก็เกิดโรค เช่นมีกระดูกนี่ก็โรคกระดูกก็เยอะ โรคข้อต่อโรคไขข้อ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไม่อย่าไปประมาท เมื่อเรายังมี ร่างกายที่แข็งแรงอยู่นี่ เราพยายามทำบุญ หลวงพ่อเจริญก็พูดไปน่าฟังเหมือนกันการทำบุญนี่ เหมือนการเดินทาง เหมือนเป็นการเดินทางไปจาก จุดหนึ่งไปจากจุดหนึ่ง แต่ว่า ไปด้วยเรือ ไปด้วยเรือพาย มันก็ต้องช้า แต่ถ้าคนมีศีลด้วย ทำบุญทำทานมีศีล ก็เหมือนกับ มีรถหรือมีเรือก็เป็นเรือยนต์ เรือเร็ว ที่จะไปสู่จุดหมายได้ เร็วขึ้น ถ้าคนมีในเรื่องของการปฏิบัติทำสมาธิ ก็เพิ่มความเร็วที่จะเข้าไปสู่ ดินแดนแห่งความสงบได้เร็วขึ้น อาจจะเป็นเครื่องบินก็เครื่องบินที่มันเร็ว มากกว่าธรรมดา ยิ่งมีปัญญาแล้ว นะก็ยิ่งเป็นญาณที่ เร็วที่สุด นั้นทานศีลภาวนานี่ เป็นสิ่งที่เราต้องทำ พระพุทธเจ้าเทศโปรดท่าน พยสกุลบุตรผู้เบื่อหน่าย ใน วัฏสงสารเป็นลูกชายเศรษฐีในเมืองพาราณสี สร้างบารมีบุพกรรมมามาก เคยเผาศพคนที่ไม่มีญาติอย่างนี้ เดี๋ยวบางทีคนในโลกนี้ หน้าที่การงานก็ดีปลดเกษียณไปแล้ว ที่วัดก็ไม่มีใครจะทำหน้าที่ก็เลยทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อ เขาถามภรรยาว่าจะรังเกียจเขาไหมถ้าเขาไปต้องไปจับคนตายแต่เขาใส่ถุงมือ ภรรยาก็ไม่รังเกียจเขาก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือ เจ้าอาวาส เป็นงานกิจการ ของสังคม อันนี้ก็จะได้นิมิตแห่งความตายเหมือนกันจะเห็นว่าคน ที่ตายนั้นก็มีแต่เด็ก เล็กๆหรือวัย โตขึ้นมาหน่อยวัยกลางคน เข้าสู่วัยอายุ 50-60 หรือวัยชราเจอ ธรรมยสกุลบุตรนี่นะก็เคยทำหน้าที่อย่างนี้มาเป็นนิสัยปัจจัย เมื่อมาเกิดชาติสุดท้ายนี่บารมีของท่านเต็มเนี่ยท่านก็ เดินไปหาความสงบเพราะมันวุ่นวายในใจ นะเกิดความวุ่นวาย ในจิตใจไม่สงบแสดงว่าจิตใจของท่านนี่มีความสงบนิ่งเป็นส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าท่านจะมีอะไรภายนอก มากมาย ก็จิตกับอารมณ์มันก็ต้องแยกกันด้วยสมาธิ นะถ้ามีสมาธิแล้ว ยังมีความเพลิดเพลินอยู่ก็มีอยู่แต่สมาธินี่มันท่านทรงตัวอยู่แล้ว แต่วันหนึ่งตัวสมาธินี่มันไม่ทรงตัวมันอารมณ์เข้าไปสู่ใจได้เพราะมันวุ่นวายตรงนี้แหละเกิดทุกข์อริยสัจ ก็เดินไปตาม ด้วยอำนาจของบุญกุศลนะ ก็เดินเข้าไปป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงทราบแล้วล่ะ เดินเข้ามาแล้ว ในเวลากลางคืนเช่นนั้นพระองค์ก็ตรัสเรียกว่าอ้าว ยสะมาแล้วหรือที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง นี่พระพุทธเจ้ามีญาณ อย่างรู้ชื่ออะไรก็รู้แล้ว เพราะศรัทธาก็ เต็มเปี่ยมนะ พระพุทธเจ้าก็เทศเรื่องของศีลนี่นะเรื่องทานเนี่ย การเสียสละ การให้การเสียสละพระพยาศาสตร์ก็เป็นมหาเศรษฐีนี่ ลูกชายมหาเศรษฐีต้องเป็นครองมรดก เป็นเศรษฐีเศรษฐีของอินเดียเป็นมหาเศรษฐีก็เศรษฐีจริงๆ อย่างในโลกปัจจุบันเราก็จะเห็นอย่างนั้น คราวนี้ ท่านก็ซาบซึ้งในเรื่องของการให้ ท่านก็ไม่ติดละ เสียสละในใจเกิดขึ้นเลย ไม่ติดในทรัพย์สินสิ่งของ อานิสงส์ของศีลก็เกิดความสมบูรณ์ บริบูรณ์ท่านก็มีมาแล้ว พระเจ้าเทศเรื่องของศีลธรรม ท่านเห็นว่าเป็นจริงอย่างพระพุทธเจ้าว่าถ้าไม่มีศีลแล้วก็วุ่นวาย เดือดร้อนก็ตั้งมั่นในศีลจิตก็พัฒนาตามระดับ ตามระดับเลย มีความสงบกายสงบวาจาตอนนี้ เหนือใจยังไม่สงบพระพุทธเจ้าก็เทศต่อไปอานิสงส์ของทานศีลนี่คือสักขะ คือสวรรค์ เราจะเห็นว่าสวรรค์ หลังจากตายไปแล้วอย่างหนึ่ง สวรรค์ที่เกิดขึ้นในจิตของเราปัจจุบันนี้ เป็นมนุษย์ ก็เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ส่วนมากที่เราวุ่นวายกันอย่างนี้มันเป็นคน คำว่าคนเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนเราอาหารหลายๆอย่างมาคนเข้าหากัน แล้วคนก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ความวุ่นวายเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นเนี่ย คราวนี้ถ้า ท่านปฏิบัติท่านก็จิตใจเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมนุษย์เกิดขึ้นในใจนี่นะที่มันยากเนี่ย ลำบาก นักปราชญ์พูดถึงความเกิดเป็นมนุษย์มันยากลำบากเหมือนพายุพัดมาสี่ทิศ มีไม้ไผ่ลำหนึ่ง ขึ้นมาแล้วก็ เต่าตาบอด ก็โผล่ขึ้นมาเจอกับไม้ไผ่แล้วก็ต้องเข้าตรงช่องไม้ไผ่ได้พอดี ถ้าบอกมันยากขนาดไหน100 ปีโผล่มาครั้งเดียวด้วย มันยากมาก นะ มันยากลำบาก ถ้า มาเปรียบเทียบเดี๋ยวนี้มันจะเป็นยังไงก็เหมือนกับ เด็กที่ยังไม่รู้เรื่องก็ได้ไหม จะหาข้อมูลอะไรในอินเทอร์เน็ตที่มัน มีโค้ดมีรหัสที่ป้องกันไว้เขาคงจะเข้าไปไม่ได้ นะเจาะข้อมูลเข้าไปไม่ได้มันยากลำบาก กว่าที่จะ ค้นพบรหัสเจอ นะเข้าไปหาความรู้ใน ข้อมูลบางอย่างที่เขาปิดเอาไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นกิเลสมันก็ปกปิดจิตเอาไว้เหมือนกัน ไม่ให้คนเลิกละได้ มันจะเกิดความวุ่นวายยิ่ง ดำเนินชีวิตไปเป็นไม่ใช่สัมมาอาชีโวนี่แหละ เสียหายได้ เป็นนักเลงเหล้านักเลงสุราเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร ถึงจะไม่ได้อยู่ในเรื่องของศีลแต่เป็นทางอบายไปสู่ความไม่สบาย ทางที่มันจะ พังทลายในชีวิต เราก็คงจะเห็นอยู่กันเป็นประจำ แต่ว่าคนที่เกิดเป็นมนุษย์นี่มันยาก ไม่ใช่ง่าย ท่านมัจจสารนี่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว พระพุทธเจ้าได้ถึงทานศีลท่านก็สมบูรณ์บริบูรณ์เลยบารมีท่านมากแล้ว สักขะสวรรค์ก็คือความสุขอานิสงส์การให้บุญทำบุญทำทานนี่เราเบิกบานใจ อิ่มใจเป็นบุญเนี่ยตรงนี้นะก็เป็นสักขะเป็นสวรรค์ นะ แต่พระพุทธเจ้าก็เทพสวรรค์นี่มันก็มีความสุขก็ใช่อยู่แต่ว่า มันก็ยังไม่เที่ยงนะเหมือนร่างกายเรานี่เราสบายทุกวันมันไม่เที่ยงเนี่ย มันแปรเปลี่ยนได้พระพุทธเจ้าก็เทศถึงเรื่องของความทุกข์เนี่ย แล้วสังขารเนี่ยมันเป็นทุกข์มันทนไม่ได้มันต้องหิวกระหาย แล้วมันก็ต้องเสื่อม บางทีเราทักกันว่าสบายดีไหมก็สบายดีแต่แท้จริงก็มันก็พออยู่ได้ พอยังอยู่ได้ขันนี่มันยังไม่ทรมานนัก ฟันยังไม่หัก กระดูกยังดีตายังดีแต่มันก็เสื่อมไปทีละน้อย เสื่อมไปทีละน้อยเราจะรู้อีกทีเอามันเสื่อมมากไปแล้วเดินก็ไม่ไหวนั่งก็ไม่ไหว เดินก็ไม่ไหวแล้วถ้าเราอายุเข้าไปถึง60ขึ้นไปเนี่ยมันก็ชัดขึ้นมาแล้ว แต่อายุ30กว่านี่เขาลูกนี้มาก็เดินขึ้นสบาย ขนาดนั้นก็ยังเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้ามาเป็นวัยนี้ก็ไม่ได้แล้ว ขึ้นไปสัก5นาที10นาทีเส้นมันก็ใช้การไม่ได้ ตึงไปหมด ในความเสื่อมมันก็เสื่อมไปอย่างนี้ เมื่อก่อนอาตมาไป เขา สมณโกฏที่ศรีลังกา ก็มี ลุงสนอที่สร้างศาลาหอฉันหลังนี้แหละเป็นช่าง อายุ60แต่น้ำหนักมากไปหน่อย80โล พาเดินขึ้นไปเขาสุมนกูฏ เป็นภูเขาที่พระพุทธเจ้าประทับรอยพระบาทเอาไว้ นะที่เขาสุมนกุฏะ ที่ ยอดที่ศรีลังกา ซึ่ง สุมนเทวาเป็นผู้ที่อารัธนานิมนต์พระพุทธเจ้า พระเจ้าทรงเมตตาไปประทับรอย พระบาทเอาไว้ที่นั่น ลุงสนอนี่แกก็เดินไม่ไหวขึ้นไม่ไหวทั้งน้ำหนักมากทั้งอายุมาก อาตมาก็พยายามมันก็ขึ้นให้ได้อยากให้เขาได้บุญแต่เขาก็ไม่ไหว เดินไปได้ สักครึ่งชั่วโมงบอกไม่ไหวละ ก็น่าจะอย่างนั้นเนาะ ขนาด ไกด์ที่พาขึ้นไปบอกในชีวิตไม่เคยลำบากมาขนาดนี้เลยนะเขาว่าอย่างนั้นลำบากมากๆขึ้นไป4 ชั่วโมง ก็ต้องตื่นแต่เช้าด้วยตื่นแต่ตี 4กันด้วยรถวิ่งมาอีก6 โมงเช้าขึ้นไป5 ชั่วโมงนะเกินไป5:30ได้นะ 11:30 น.นะ พระตัวใหญ่ๆนี่ร้องขึ้นไม่ไหวต้องดันกันขึ้นไป โยม2 คนขึ้นไปสลบเลย สลบ ในการอานิสงส์ แรงเหมือนกัน แต่ปัจจุบันนี้ก็มีผู้ใจบุญ เป็นเศรษฐีชาวศรีลังกาทำถนนหนทางขึ้นไปอย่างดีเลย อย่างดี ในข่าวว่าอาตมาเคยขึ้นไปเขาเคยมากราบที่นี่ มานิมนต์ ขึ้นไป อีกสักครั้งหนึ่งบอกว่ามีโอกาสก็จะ เดินทางไป เห็นได้ว่าอายุมากๆเข้าละ เราก็อาจจะไม่รู้จักคนอายุมากละถ้าเราอายุมากๆแล้วก็ รู้จักแล้วมันไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรายังมีกำลังอยู่นี่พยายาม ทรัพย์เราก็จำเป็นต้องหาไว้ แต่ว่าทรัพย์ภายในเราต้องสะสมเอาไว้ ทรัพย์คือทาน ศีล สุตตะการได้ยินได้ฟัง ทรัพย์คือสมาธิปฏิบัติภาวนา ทำจิตใจให้นิ่งสงบ ถ้ามันไม่นิ่งก็สวดมนต์มากๆเรียกว่าอิติปิโส108บทอิติปิโส บทเดียวก็ได้สวดทุกวันเดินทางไปใกล้ๆก็พยายามสวด ให้จิตสงบ มันจิตสงบแล้วก็จะมีปัญญาเลย มีปัญญา ก็ไป ปัญญาอย่างรู้ความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน ซึ่งปกติเราก็น่าจะเห็นนะเพราะธรรมชาติมีอยู่แล้วเนี่ย โลกไม่เที่ยงเราก็เห็นนะ เห็นด้วยตาเนื้อ แต่ยังไม่เห็นด้วยตาในคือใจที่ยังไม่เห็น อะไรไม่เที่ยงในโลกมันก็เห็นอยู่เนี่ย แต่มันยังเป็นเราอยู่ เราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายเราสุขเราทุกข์มันมีเราตลอดเลย เนี่ยตัวนี้คือความเห็นในใจเรายังไม่เปลี่ยนเราจะมาฝึกเปลี่ยนความเห็นอันนี้ให้ได้ ให้ไม่มีตัวเราหรือของของเราเนี่ยให้ได้ ตรงนั้นจิตก็จะแยกจากอารมณ์มีปัญญามีพุทธะเกิดขึ้นที่ใจ นี่บุญพวกเราสะสมมาแล้ว รวมกันเข้ามาแล้วเป็นทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา เป็นเรือหรือเป็นรถที่จะพาเราไปสู่ สถานที่ต่างๆในโลกนี้ ศีลสมาธิปัญญาก็จะเป็น พาหนะเป็นยานเป็นมรรคยานพาเราไปสู่ดินแดนซึ่งมีความสุข ที่เราเรียกว่านิพพาน ก็อยู่ที่ใจนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก ถ้าใจเรามีความรู้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นธรรมตัวนี้เอง เพราะนั้นเราก็ต้องมาสร้างบารมี สร้างทานสร้างศีลสร้างภาวนาสร้างปัญญา เกิดวิมุตติหลุดพ้นขึ้นมาได้ นี่ต้องหมั่นฝึกฝนอบรมท่านก็ขออนุโมทนาญาติโยมทางใกล้ทางไกล เดินทางมานะ โยมอ่อนก็เดินทางมาเป็นประจำก็จากกรุงเทพพร้อมด้วย นะ บรรดาญาติสนิทมิตรสหายเดินทางมาใกล้ๆเดี๋ยวพวกเราอยู่ที่จังหวัดระยองนี่ก็มาใส่บาตรเป็นประจำอยู่บ้านเราก็จะนอนสบายก็ได้แต่นี่เราก็ตื่นแต่เช้า ใส่บาตรก็จิตใจก็เบิกบานด้วยบุญกุศล เราสั่งสมเอาไว้มากๆเข้าเนี่ยย่อมเป็นที่พึ่งของโลกบุญเป็นที่พึ่งของโลกนี้และโลกหน้านะ ธรรมยศกรบทฟังธรรมจึงได้ดวงตาเห็นธรรมพระโสดาบัน นั่นก็เป็นอัศจรรย์ว่าปีหนึ่งที่จะมาไปประเทศอินเดีย ประมาณสัก 10:30 ตรงสถานที่พระยศได้บรรลุธรรม บรรลุพระโสดาบันบรรลุพระอรหันต์นะ อาตมาเห็นนิมิตท่านพระยศ ท่านเมตตามาเป็นพลังนะ อาตมาบอกอาญาติโยมน่าถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายหน่อย ท่านแผ่บารมีมาแล้วนะก็เป็นแสงสีขาวลงมาที่ ศีรษะอาตมานะ อย่างนี้เป็นต้น นี่บารมีท่านก็ยังอยู่นะความเป็น นะพุทธอรหันต์หมดกิเลสยังอยู่นะ เราไปกราบไปไหว้ท่านยังอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราที่มีศรัทธาเนี่ย นะในพุทธเจ้าก็ยังมีบารมีอยู่แล้วที่พระธรรมขอให้พยายามจะ สร้างสมอบรมบารมีจนเรารู้เราเห็นเข้าใจในธรรมะ นั่นต่อไปรับพร